สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าฟอร์ดที่น่ารักของ มายด์ ฟอร์ดออโต้ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ มายก็ยืนอยู่กับตัว ฟอร์ด Ranger XL Plus นะคะ เป็นกระบะ 4 ประตูยกสูง ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ 752,000 บาท บอกได้เลยว่ากระบะ 4 ประตูคันนี้นะคะ เป็นกระบะที่ขายดีแล้วก็นิยมมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 160 แรงม้า 385 แรงบิดนิวตันเมตรนะคะ แล้วก็ไฮไลท์สุดๆเลยชุดตกแต่งนะคะ เป็นชุดตกแต่งฟรีนะคะ ทั้งคันให้กับคุณลูกค้าโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวมายจะพาลูกค้านะคะ ไปดูชุดแต่งที่มายตกแต่งให้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะมายก็ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ ติดตามช่อง YouTube มายด์ ฟอร์ดออโต้ ให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดการรีวิวนะคะ ชุดตกแต่งของ Ford ในทุกๆรุ่นนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่ตัวด้านหน้าเลยนะคะ เขาจะมาพร้อมกระจังหน้าที่เป็นทรงของรังผึ้งนะคะ และใส่เป็นตัวฟอนต์ FORD เป็นตัวสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะสำหรับตัวกระจังหน้าลูกค้าสามารถเลือกได้หลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ จะเป็นทรงของแรปเตอร์ก็ได้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ความต้องการของลูกค้าเลย ถัดมาด้านบนจะมาพร้อมกับตัวสกู๊ปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสูงนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เช่นกัน อยากได้เป็นตัวเตี้ยนะคะ หรือว่าตัวสูงหรือเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะ สำหรับไฟหน้านะคะ ไฟหน้าของเราเราก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบนะคะ สีดำด้านให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็ออฟโรดนะคะ ให้กับตัวรถ ด้านข้างเราจะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วเป็นตัวเห็นหมุดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันสำหรับตัวยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง Maxxis นะคะ 700 ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะ เป็นตัว AT นะคะ ลายแม็กของเขานะคะ เป็นลายดอกไม้เป็นงานของ Oasis นะคะ ลูกค้าเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยว่างานของเขาอ่ะคือเนียนมากๆ แล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆ สวยงามจริงนะคะ ก็คือเอาง่ายๆเข้ากันแล้วก็ลงตัวสุดๆสำหรับด้านข้างของเรานะคะ จะมาพร้อมกับลายสติกเกอร์ที่เป็นลายกราฟิกนะคะ ลูกค้าเลือกเองนะคะ ไมค์ก็จะส่งให้กับคุณลูกค้าเลือกนะคะ มีมากกว่า 100 ลาย หรือลูกค้านะคะต้องการดีไซน์ออกแบบเอง ตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ สามารถแบบว่าคุยรายละเอียดกับไมค์ได้เลย และไมค์ก็จะเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ แบบเบ้ารองมือนะคะ แล้วก็ข้อฝาถังน้ำมันให้กับลูกค้าด้วย ใส่เป็นตัวกันสาดทั้ง4ด้านมาพร้อมกับตัวราวหลังคาสีดำด้านเช่นกัน สำหรับด้านหลังนะคะไมค์จะใส่เป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ เป็นงานของ Outlander แบบมือจับแบบนี้เลย จะเป็นทรงขายาวนะคะ กระบะฟอร์ดของเราสามารถนะคะรับน้ำหนักได้ถึง 1.3 ตัน ลุยน้ำได้ถึง 80 เซนติเมตร บอกได้เลยว่า ถ้าใครได้ใช้นะคือแบบว่าจะติดใจมากๆ เพราะว่าสมรรถนะนะคะ ช่วงล่างของเขาคือแบบดีเยี่ยมมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ก็คือสำหรับตัวไฟท้ายนะคะ ไม้ก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบสีดำด้าน แล้วก็เบ้ารองมือปลายดาบแบบนี้ เพิ่มเติมคือสติกเกอร์แบบสาดโคลนแล้วก็เรนเจอร์ให้ด้วย ในรุ่นของ XL Plus นะคะ4ประตูเขาจะไม่มีตัวกันชนนะคะ อันนี้ไม้ก็จะใส่เป็นตัวกันชนให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ โอเค สวยงามนะคันนี้สีแดงด้วย สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่แบบ กำลังมองหาหรือกำลังศึกษาหาข้อมูลนะคะ ก็ติดต่อไมค์ได้นะคะไมค์ให้ข้อมูลครบจบทุกข้อเสนอนะคะ ขอแค่คุยกับไมค์ตรงๆ เปิดใจคุยกับไมค์ตรงๆนะคะ เบอร์โทรติดต่อของไมค์ก็จะเป็นเบอร์โทร 0892424073 นะคะ หรือจะติดต่อพี่บีมได้ที่ 0922763689 นะคะ สามารถติดต่อเราทั้งสองคนได้เลยนะคะ จบทุกข้อเสนอนะคะ ขอแค่คุณลูกค้าเปิดใจนะคะสำหรับวันนี้ไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ